แมวเหมียวมามาจะพาไปหาแม่เนี่ยแต่เออเนี่ยแต่แมวแมวรอกูเจ้าก็มุนเฉียก็แม่อ๋อน่ะเนี่ยก็บอกป้าเออนี่ก็บอกเจ้า
แม้ยังอ่านหนังสือไม่ออก แต่สมองของเด็กสามารถรับรู้เรื่องราวได้ เด็กๆได้คิด ได้จินตนาการ เกิดจุดเชื่อมต่อเซลล์ประสาทมากมาย เส้นใยประสาทแตกแขนง สารสร้างเครือข่ายใหม่ๆขึ้นในสมอง
แมวเหมียว นี่เอาถึงแมวนี่ก็บอกปู ก็บอกเป้าเออ
เสียงอ่านนิทานของแม่ตรงเข้าสู่หัวใจและสมองของลูก ยิ่งได้อยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่น ลูกยิ่งรับรู้ได้ถึงสายใยรักของแม่ เป็นความผูกพันที่ลูกสามารถวางใจได้เสมอ เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดที่จะติดตัวลูกไปชั่วชีวิต นิทานและการอ่านจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ ที่มีประสิทธิภาพมาก โดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยหรือ หก ขวบปีแรกของชีวิต องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา เล็งเห็นถึงความสำคัญของนิทานและการอ่าน จึงมีนโยบายให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่ง จัดให้มีมุมหนังสือขึ้น นิทานจำนวนมาก เดินทางมาถึงพื้นที่บนดอยสูง ผ่านโครงการคาราวานเสริมสร้างเด็ก
สมัยก่อนนี่จะไม่เล่านิทานให้เด็กฟังเลย แต่มาตอนนี้ปุ๊บก็จะเล่านิทานให้เด็กฟังมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อแม่สามารถเข้าถึงนิทานดีๆ ที่มีเนื้อหาส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ได้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่ง และยืมกลับไปอ่านให้ลูกๆฟังที่บ้านได้ด้วย
อาทิตย์ละครั้งก็มีอาทิตย์ละสองครั้งก็มี
มันดีช่วยให้แบบไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ <laughs> แต่มีให้เลือกเยอะแยะค่ะ
เพียงพ่อแม่ดูแลการกิน นอน โอบกอดลูกสม่ำเสมอ ให้ลูกได้เล่น ให้ลูกช่วยตัวเองและช่วยงานบ้าน กับอ่านนิทานให้ลูกฟังเป็นประจำ ก็จะทำให้ลูกได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ได้เป็นอย่างดีที่สุด
เกี่ยวกับเรื่องของ อี เอฟ นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบค่ะ ทำให้เรารู้ได้ว่า เออ เราต้องสอนเด็กตั้งแต่ตอนที่เด็กอายุไม่ถึง หก ปี
ทำกิจกรรมก็มีส่วนร่วมด้วยครับคือให้ลูกมาส่วนร่วมกับเราครับอย่างเช่นเราซักผ้าเราก็ให้เขาช่วยบ้าง
ด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ทำให้ครอบครัวของน้องจีไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้า ภาระทั้งปวงในการดูแลครอบครัวจึงตกเป็นของแม่เพียงลำพัง แม่ไม่มีเวลาดูแล หรือแม้แต่จะเล่นด้วย น้องจีจึงกลายเป็นเด็กติดมือถือมาตั้งแต่อายุสองขวบ
ดูโทรศัพท์นี่ไม่สนใจไม่เล่นอะไรเลยนะ ไม่ก็แบบไม่ให้เล่นแต่แกก็งงแงนะ ตื่นมาเที่ยงคืนแล้วก็จะมาเล่น <laughs>
หลังจากได้รับคำแนะนำเรื่องทักษะ อี เอฟ แม่ก็ตระหนักและเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงดูน้องจีทีละเล็กทีละน้อยอย่างมีเป้าหมาย
สอนให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองอะค่ะใส่เสื้อผ้าเองเนี่ยค่ะกินข้าวเองแปรงฟันเองหมดเลย
ขณะทำงาน แม่ก็จะพาน้องจีไปอยู่ใกล้ๆ ให้หยิบจับช่วยงานเล็กๆน้อยๆ หลังเสร็จงาน น้องจีเลือกหนังสือแล้วให้แม่เล่านิทานให้ฟัง น้องจีมีความสุขกับการอ่าน จนทุกวันนี้ไม่ร้องหามือถืออีกเลย
เชื่อฟังขึ้นไม่งอแงเลี้ยงง่ายขึ้นค่ะ
ทีแรกที่ยังไม่ได้รู้จัก อี เอส นะคะ อารมณ์จะร้อนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่เป็นค่ะ พอหลังจากได้ไปเรียนแล้ว เด็กก็ฟังค่ะ เด็กก็ไม่ดื้อไม่ซน เราพูดอะไรเขาก็ฟังค่ะ แล้วเขาจะไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ไม่ไม่ดูทีวีเลย
ผลการวิจัยชี้ชัดว่าการที่เด็กๆสะสมคลังคำศัพท์เอาไว้ตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อโตขึ้นเขาจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีกว่า
ไม่ ไม่มีใคร
มีโอกาสเข้าถึงความรู้ที่ซับซ้อนและหลากหลายได้มากกว่า
นั้น เอาขนมไป
การคิด วิเคราะห์ และนำความรู้ที่มีมาใช้งาน ก็สามารถทำได้รวดเร็วกว่าด้วย ตัวอย่างขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ชี้ให้เห็นว่า หากผู้นำท้องถิ่นและสมาชิกของชุมชน ร่วมกันส่งเสริมการอ่านให้เข้าถึงทุกครัวเรือน เด็กทุกคนก็จะมีพลังสมอง อี เอฟ ที่เข้มแข็ง พร้อมเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของชุมชนและประเทศชาติ
เราเราพัฒนาตรงนี้มันเป็นงานเชิงคุณภาพ ที่อื่นเขาอาจจะไม่อยากทำมันหยุมหยิม แต่เราเห็นว่าตรงนี้สำคัญ ตรงนี้คืออนาคต